สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ข้อความทวินเฟลม love note อีกนะคะ ก็ไพ่ใต้สำรับวันนี้นะคะที่ได้นะคะเป็น I dream about a future with you นะคะผมฝันถึงอนาคตเกี่ยวกับคุณนะคะ ผมฝันถึงคุณเกี่ยวกับอนาคตนะคะ ก็ด้านหลังมันเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีข้อความอะไรบ้างจากคู่ทวินเฟลมของคุณนะคะ ก็ข้อความแรกนะคะ Are you thinking about me นะคะ ถ้าถามว่าคุณคิดถึงฉันไหมนะคะ I need space นะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการพื้นที่ว่างนะคะ I want you ผมต้องการคุณนะคะ Our love is eternal นะคะ รักของเราเป็นนิรันดร์นะคะ Do you love me the way I love you นะคะ เขาถามว่าคุณรักผมไหมแบบที่ผมรักคุณนะคะ I wish we could be together forever นะคะ ผมขอให้เราอยู่ด้วยกันตลอดกาลนะคะ I love you so much นะคะผมรักคุณมากนะคะ I dream about you at night นะคะ เขาบอกว่าผมฝันถึงคุณตอนกลางคืนนะคะกลางคืนเขาฝันถึงคุณนะคะ I miss you นะคะ ผมคิดถึงคุณนะคะ Our path will always reunite นะคะ ก็คือเส้นทางของเราจะกลับมาบรรจบกันอีกครั้งเสมอนะคะ ก็ทวินเฟลมยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะ We have been together for lifetime นะคะ ก็คือเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดชีวิตนะคะ My love for you is stronger than ever นะคะ เขาบอกว่ารักของคุณนะคะ รักของฉันเพื่อคุณเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่าที่เคยมานะคะ กว่าใครๆเลยนะคะ ที่เขาเคยรู้สึกนะคะ I remember the day we met like it was yesterday นะคะผมยังจำวันที่เราพบกันได้เหมือนมันยังเป็นเมื่อวานอยู่เลยนะคะ I miss you but I don't have time right now นะคะเขาบอกผมคิดถึงคุณแต่ว่าผมไม่มีเวลาตอนนี้เลยนะเขาก็ไม่มีเวลาณตอนนี้นะคะสำหรับคุณนะคะ ก็ยังติดขัดอะไรอยู่นะคะ You are the light at the end of my tunnel นะคะ คุณคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ แล้วก็I dream about a future with you นะคะ เขาบอกว่าเขาฝันถึงอนาคตกับคุณนะคะ ก็จะนำให้รวมเป็นประมาณนี้ค่ะ